สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับผมนะฮะเรียกว่าพบกับรายการคุยข่าว
คุยข่าวเล่าหุ้น
เล่าหุ้นกับผมนะ EP พิเศษจริงๆนะครับ
พิเศษอีกแล้วเราตอนนี้เราอยู่ที่ภาคอีสาน
โอ้ ใช่แล้วครับผมนะเรียกว่าเรามาที่อุบลราชธานีนะเรียกว่ามาอุบลคุณต้องมาที่ อุบล
อุบล
ไบโอเอทานอลนะครับถือว่าเป็นหุ้นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าตลาดหุ้นมาได้ไม่นาน
ไบโอเอทานอล โอ้โห
นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โห
ตอนนั้นนะ
บอกให้เลยว่าทุกคนนี่แบบ
ราคา
ผิดหวังอะพูดง่ายๆนะเรียกว่า
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่านักลงทุนอาจจะยังรู้ดีไม่พอในเรื่องของภาพรวมธุรกิจหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องของความลับทาง นะ ของผู้ถือหุ้นแล้วกันนะแต่ที่แน่ผมเชื่อว่าเกมหุ้นณวันนี้ UBE
ครับ
เชิดทะลุ2 บาทมาแล้ว น่าสนใจว่ามารอบนี้ผมว่าคนก็เริ่มเข้าใจแล้วแหละแต่ว่าเราจะมาทำความเข้าใจกับ
ใช่
UBE เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ ใช่
วันนี้เรามาแบบโอ้โห
นี่เห็นป้ายใหญ่ๆไหมโอ้โห
เห็นป้ายเลยเนี่ยของจริงเรามาอยู่ที่โรงงานนะ UBE
จะบอกว่าเข้ามาตั้งแต่ทางปากซอยนะไม่น่าเชื่อเลยว่าข้างในมาเนี่ยจะอลังการงานสร้างได้ขนาด่นี้โอ้โหใหญ่จริงๆใช่ถือว่าเป็นเมืองหนึ่งเลย
โอ้โห ใช ครับผมมันเป็น โอ้โหมันเป็นเมืองเลยเนาะพูดง่ายๆเนาะเป็นอุตสาหกรรมแบบ แม่เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเอางี้แล้วกัน
ครับ ครับครับ
นะขึ้นชื่อว่าไบเอทานอลแล้วก็เป็นที่แบบว่าโอ้น่าสนใจ
ครับ
นะเรียกว่าตัวของ UBE มีทั้งเอทานอลมีทั้งแป้งมันสำปะหลัง
ครับแป้งฟาว
มีทั้งเกษตรอินทรีย์นะเรียกว่าโอ้โหเป็นธีมของโลกกันเลยทีเดียว
ครบเครื่อง
ครบเครื่องนะเต็มลูกสูบนะผมว่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราต้องมาพูดคุยกับผู้บริหารหน่อยแล้วว่าเอ๊ะว่าทิศทางของ
ใช่
UBE เนี่ย จะเดินอย่างไรนะที่เขาเข้าสู่ตลาดหุ้น
ครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับผู้บริหารของ UBE
ครับผม
ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุน
ใช
ถ้าเกิด่ผู้สนับสนุนคนไหนเนี่ยอยากจะให้เราไปบุกถึงโรงงานหรือบริษัทเนี่ยติดต่อมาเลย
ใช่ข้างล่างนี้เลยครับผมนะเรียกว่า นะตรงจุดนี้เราก็จะทำงานแบบว่าทำงานเต็มที่
ครับ
นะขอให้ดูแลเราด้วยเอาอย่างนี้นะเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับตรงจุดนี้
ครับและที่แน่นอนติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเพจหุ้นอินไซด์ครับ
ครับแล้วก็ทาง ShakeHoon ด้วยนะครับผมตรงจุดนี้นะเรียกว่า นะกระทืบเท้ากระทืบแชร์ไปเลย
นี้เลยนะอย่างนี้เลยนะ
อะไรเงี้ยนะฮะตรงจุดนี้ครับผม
ไปถึงเวลาแล้วเราจะไปค้นหาความจริงกับตัว อุบลไบโอเอทานอลกัน
UBE นะครับผมตรงจุดนี้อ้าวลุย
ไปเลย ไปกัน
โอ้
แล้วครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
โหมายืนทำอะไรวันนี้ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม
นี่ชื่อคุณวุฒิพงศ์
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
พี่
ครับผมวุฒิพงษ์นินผายครับ รองกรรมการผู้จัดการธุรกิจเอทานอลครับ
อืม
อืม
วันนี้เราได้รับโอกาสอย่างสูงเลยนะสำหรับในการเข้ามาในพื้นที่ของอุบล
ฮะ
ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมฮะก็คือต้องบอกว่าโรงงานเราอะทำอยู่ที่นี่มาสัก10
ครับ
ปีเดิมก็คือ
อืม
ก็เป็นที่รกร้าง
ครับ
นะครับ
อืมครับผม
ชาว ประชาชนพื้นที่ก็คือยังไม่ได้ปลูกมันนะครับเรามาส่งเสริมให้ปลูกมัน
อืม
นะครับหลังจากนั้นปลูกมันแล้วราคามันตกต่ำ
ครับ
ครับผม
นะครับก็เลยมีโครงการที่จะทำโรงเอทานอล
โอ
ร่วมกับทาง้ไทยออยล์บางจากนะครับเพื่อจะทำยกระดับในส่วนของ
อืม
ราคาผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยสามารถ พยุงราคาขึ้นมาได้ครับ
อืม
ครับผม
ครับผม
นะเรียกว่าเอ๊ะบนพื้นที่เนี่ยของเราเนี่ยมีประมาณกี่ร้อยไร่กี่พันไร่ฮะ
อ๋อพื้นที่ตรงนี้มีอยู่ประมาณสัก 2,000 ไร่ครับ
2,000 ไร่
พื้นที่ของโรงงาน
โอ้
โอ้โห
ณตรงนี้นะฮะ
แบ่งเป็นเฟสยังไงฮะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ทางเข้ามาเล็กๆนะเข้ามานี่แบบ
เออนะเป็นอาณาจักรเลยเอางี้แล้วกัน
เออ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าเรามีโครงการที่จะลงทุน อื่นๆนี่อีกหลายส่วนนะครับ
ครับ
แต่ว่าพื้นที่ของตัวเฉพาะตัวโรงงานนะครับที่เราใช้ในการทำกิจกรรมอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณสัก400 ไร่
ครับผม
นะครับส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ยนะครับที่เหลืออยู่เป็นพันกว่าไร่เนี่ยคือเราก็จะเป็นแปลงทดลองในส่วนของ
ครับ
มันสำปะหลังแว็กซี่นะครับ
ครับ อืม
การทำยังไงที่จะทำ yield improvement ให้เกษตรกรคือเหมือนกับเป็นแปลงทดลองนะครับ
อืมครับผม
จะใส่ในเรื่องของ สารปรับปรุงดินพวกชีวพันธุ์ต่างๆทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ยมีผลผลิตที่มากขึ้นก็จะเป็นแปลงทดลองที่บริษัทร่วมทำกับเกษตรกรฮะ
โอ้โห
เหมือนกับเป็นการเพิ่มเป็นเนื้อแป้งใช่ไหมของหัวมันเนี่ยให้มันมีคุณภาพมากขึ้น
เออ
เพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งแล้วก็ผลผลิตก็คือน้ำหนักต่อไร่เนี่ยก็จะสูงขึ้น
เปอร์เซ็นต์แป้งอะเนาะ อืมครับผม
นะครับ โดยเรามีโครงการทำร่วมกับภาครัฐเราเรียกว่าอุบลโมเดล
โอ
ครับ
นะครับ
้
ต้องบอกว่าแรกๆเนี่ยเกษตรกรเนี่ยปลูกมันเนี่ยเขาเรียกว่า ใช้พันธุ์ที่ค่อนข้างหลากหลาย
ครับผม
นะครับการที่จะปลูกมันเนี่ยได้ผลผลิตดีนะครับ ต้องวิเคราะห์ดินก่อนว่าดินเป็นยังไงนะครับมีค่า
อืม
pH เท่าไหร่ต้องเติมธาตุอาหารอย่างไรแล้วพันธุ์อะไรเนี่ยที่เกษตรกรจะปลูกแล้วเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีแล้วได้ปริมาณที่เยอะด้วย
อืม
ครับผม
นะครับเราก็มีการให้ความรู้นะครับทำงานร่วมกับภาครัฐนะครับ เพื่อจะส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายได้ที่ดีขึ้น
อื้อหือ
ครับ
อืม
เหมือนศูนย์เรียนรู้เหมือน R&D อ่ะใช่ไหม
อ่านะ
2,000 ไร่แบ่งแค่สี่ตั้ง400ไร่ไว้ในแค่400 ไร่สำหรับศูนย์เรียนรู้สุดยอด
โอ้ใหญ่มาก
อ่าฮะ
นะถ้าแบบว่าเออแบ่งเป็นซอยเนี่ยมี ส่วนของแป้งมันสำปะหลัง
อืม
เอทานอลแล้วมีส่วนอะไรอีกฮะเกษตร
สัดส่วนเป็นยังไงบ้าง
พื้นที่เนี่ยการบริหาร
อ่า
อ๋อสำหรับพื้นที่ใช่ไหมครับ
จัดการ อ่าครับผม
พื้นที่ของเอทานอลนะครับโรงเอทานอลเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก200 ไร่
200 ไร่
นะครับในเอทานอลเนี่ยก็จะมีระบบไบโอแก๊ส
อืมครับผม
ครับ
นะครับ
อ๋อ
เป็นของตัวเอง
ครับผม
อืม
นะครับแล้วก็จะเป็นของทางโรงแป้ง นะครับโรงแป้งก็อีกประมาณสัก200 นะครับ
อืม
ครับผม
โรงแป้งก็จะมีไบโอแก๊สแล้วก็จะมีโรงไฟฟ้าซึ่งของเราเนี่ย
อืม
ผลิตไฟฟ้าใช้เองด้วย
ครับผม
อืม
นะครับก็ต้องบอกว่า fulfill พลังงานคือทำยังไงที่เราจะสามารถลดต้นทุนนะครับสร้างความสามารถในการแข่งขันครับ
อืม
ครับผมน่าเรียกว่าเป็นการนำพื้นที่เดียวผืนเดียวกันเนี่ยแต่ว่าแบ่งเป็น ซอยแต่ละ unit เนี่ยเกื้อกัน
อืม
ครับ
ใช่
นะนะทำให้เกิด business model อุบลโมเดลตรงจุดนี้
พูดง่ายเป็นห่วงโซ่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถูกไหม
อ๋อใช่ครับต้องบอกว่า
ประมาณนั้นได้เลย
ของเราเนี่ยมีแนวคิดก็คือหนึ่งมันต้องเริ่มจาก ชุมชนรอบ
อ่า
ครับผม
ข้างก่อน
ครับ
เรามองในเรื่องของวัตถุดิบ
อ่า
ทำยังไงเราจะ
อืม
secure ในเรื่องของวัตถุดิบนะครับเกษตรกรไม่หันไปปลูกอย่างอื่น
ครับ อืม
ครับผม
เพราะบอกว่าโรงงานเราอะลงทุนเยอะ
ครับ
ทำยังไงเราจะมีวัตถุดิบที่เพียงพอ
ใช
อื่
แล้วทำยังไงเนี่ยจะทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่สวิชไปปลูกอย่างอื่นก็แสดงว่า
ม
อืม
เขาต้องมีรายได้ดีด้วย
ครับผม
ครับ
นะครับโรงงานจะได้มีวัตถุดิบเนี่ยป้อนเข้ามา
แบบ
ครับ
อย่างต่อเนื่อง
สม่ำเสมอแบบไม่ขาดแคลนนะพูดง่ายๆ
ใช่ครับใช่ครับ
นะช่วยอัปเดตตัวของแต่ละ unit หน่อยฮะ unit แรกคือแป้งมันสำปะหลังนะครับแล้วก็เอทานอลนะแล้วก็เอกเกษตรอินทรีย์เนี่ยช่วยอัปเดตหน่อยครับว่าล่าสุดนี้เป็นยังไงของ UBE
อ๋อล่าสุดนะครับคืออย่างตัวเอทานอลก็ต้องบอกว่า ตลาดในส่วนของเอทานอลก็ต้องบอกว่า อยู่ในช่วงของ ทรงตัวนะครับหรือจะ drop ลงแต่ว่าของโรงงานเนี่ยเราก็เดินอยู่เกือบ 100% นะครับยอดขายเนี่ยของเราก็
อืม
forecast ก็คือก็อยู่ประมาณสัก120 ล้าน
อืม
ครับผม
120 ล้านลิตรนะครับก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวเอทานอลของเราเนี่ยก็ต้อง
อืม
supply ประมาณสัก 8% ของตลาดนะครับ
ครับ
ครับผม
เป้าปีหน้าเนี่ยก็คือเราก็มีโครงการที่จะเพิ่ม efficiency นะครับด้วยการลงทุนในส่วนของ debottleneck เป็นบางส่วนแต่ว่าเป็นการลงทุนเล็กๆนะครับ
ครับ
ครับผม
เพื่อจะเพิ่มกำลังการผลิตบางส่วนขึ้นมาบางส่วนแล้วก็ประสิทธิภาพ
อืม
ในการทำงาน
อืม
นะครับก็เป้าปีหน้าของเอทานอลก็ประมาณสัก138 นะครับ
อืม
ล้านลิตรใช่ไหม
ล้านลิตรฮะ
อืมครับผม
ยังกำลังการผลิตเราอยู่มีอยู่สัก กำลังการผลิตเป็น146 ล้านลิตรนะครับแต่ว่าเราจะเพิ่มในส่วนของเชื้อเพลิงอยู่ที่138แล้วก็จะเป็นเกรดอุตสาหกรรมอีกประมาณสัก5ล้านลิตร
อืม
ครับผม
ครับผมนะครับในส่วนของแป้ง
ครับผม
นะครับแป้งปีนี้เราก็มีเป้าผลิตอยู่ประมาณสัก 120,000นะครับ120,000 ตัน
ต่ออะไรฮะ
ต่อปีครับ
ต่อปี
ต่อปีฮะถ้าพูดถึง utilize ของโรงแป้งเนี่ยเราก็เดินประมาณสัก 60% ก็เป็นธรรมดาของธุรกิจแป้งที่ไม่สามารถเดินได้ 100% เพราะว่าในช่วงของ low season ก็คือวัตถุดิบก็ไม่ได้เพียงพอ
ครับผม
แต่ว่าโรงงานเราเนี่ยก็คือในช่วง low season นะครับเราก็มีผลิต flour
ครับ
ซึ่งไอตัว flour เนี่ยเป็นตัวที่เพิ่มมูลค่านะครับ
โอ้ยนี่คือหัวกะทิเอาพูดง่ายๆ
ใช่ครับไอตัว flour นี่คือหัวกะทิที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถผลิตแป้งเนี่ย
อืม
ในช่วงนอกฤดูกาลได้ นะครับ
ม
ครับผม
ต้องถามต่อว่าลูกค้าของในธุรกิจแป้งเนี่ยเราเป็นใครบ้างเราเอ
ครับผม
อ๋อ
ทานอลเรารู้แล้วแหละว่ามีใคร
ฮะ
อ่า
แป้งเนี่ยมีใครบ้าง
อ๋ออย่างธุรกิจแป้งนะครับแป้งเนี่ยต้องบอกว่า อ๋อ หลักๆลูกค้าหลักๆของเราเนี่ยเราส่งออกไปยุโรปกับอเมริกาเป็นหลัก
อืม
โอ้โห
นะครับก็ต้องบอกว่าแป้ง โดยเฉพาะสินค้าไอตัวแป้งออร์แกนิกเราเนี่ยคือนู่นเลยได้รับมาตรฐานทั้งยุโรปอเมริกา
ครับผม
นะครับเกาหลีญี่ปุ่น
อืม
นะครับก็คือต้องบอกว่า
อืม
ก็เป็นเทรนด์ในเรื่องของการรักสุขภาพ
ครับ
อืม
นะครับอย่าง
ผม
ล่าสุดนะครับปีนี้ เราได้ปีที่แล้วเราซื้อ license นะครับ
ครับ
กับทางสวทชทำงานร่วมกันที่จะ ทำโครงการผลิต flour นะครับ
ครับผม
เพื่อจะเพิ่มสินค้าที่เป็น High Value
อืม
มากขึ้นสามารถทดแทนไอ้ตัวแป้งสาลีเข้ามาได้
อืม
ครับ
ครับผม
นะครับปัจจุบันก็คือเราก็มีการส่งสินค้านะครับ
อืม
ไปยังที่อเมริกานะครับแล้วก็ ในตอนนี้นะครับเรากำลังทำ Marketing ในส่วนที่จะ create สินค้าที่เป็น พวกผลิตภัณฑ์ ไปสู่ผู้บริโภคนะครับในแบรนด์ของทาสุโกะนะครับไอตัว
ครับผม
flour เนี่ย
ทาสึโกะ
ที่เราร่วมกับทางสวทช
อืม
เป็นแบรนด์ของอุบลเองเลย
เป็นแบรนด์ของบนอุบลเองใช่ฮะก็คือ
อื มครับผม
ก็มีจะตอนนี้ที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ตอนนี้มีแพนเค้กบราวนี่คุกกี้แล้วก็แป้งชุบทอด
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ทีม R&D เนี่ยกำลังทำงานวิจัยอยู่เราคาดหวังว่าสิ้นปีนี้เรามีเป้าหมายที่เราจะออกสินค้าอยู่ประมาณ30 SKU
โอ้โห
นะครับ
อืม
ฮะก็คือน่าจะเป็นปีหน้าที่เราจะได้ทำตลาดจริงจังคือตอนนี้กำลังคุยเรื่องแผนการตลาด
ครับผม
อืม
นะครับปีหน้าก็คงจะได้เห็นโฆษณาทาง
อืม
ในทีวีพวกนี้ฮะ
ครับ
อืมครับผมอ่ะเรียกว่านะทั้งแป้งทั้งเอทานอลมาถึงเกษตรอินทรีย์บ้างเอออีกหนึ่งขาธุรกิจที่เป็นตัวที่แบบว่า
ครับผม
บิวทำให้แบบว่า UBE เนี่ยโดดเด่นขึ้นมา
ใช่ฮะ
ต้องบอกว่าไอ้ธุรกิจอินทรีย์นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีการส่งเสริมนะครับ ตัวกาแฟออร์แกนิกซึ่งตัวกาแฟออร์แกนิกเนี่ยเราไปส่งเสริมที่สปป.ลาวนะครับใน้แขวงสาละวันนะครับ
อืม โอ โอ้ครับผม
แหล่งเลยนะ
คือพื้นที่ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าเขาอยู่ในเทือกเขาบริเวณ
อ๋อ
นะครับพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 2,000 นะครับก็ต้องบอกว่าได้คุณภาพได้ taste ของกาแฟที่ดีจริงๆเนี่ยเราไปทำการส่งเสริมเนี่ย
ครับผม
มาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่3นะครับซึ่งปีนี้นะครับก็คือ auditor เนี่ยก็คือกำลังจะเข้าไป audit นะครับในส่วนของ Certify นะครับ USDA Organic ของตัวกาแฟ
ครับผม
นะครับอันนี้คือปีหน้า คงจะได้เห็นผลิตภัณฑ์นะครับของไอตัวกาแฟออร์แกนิกนะครับ นอกจากกาแฟแล้วตอนนี้คือเราก็กำลังส่งเสริมในส่วนของข้าวออร์แกนิก
ครับ
ต้องบอกว่าไอ้การทำอินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่ทำปีเดียวแล้วได้เป็นอินทรีย์เลย
อ๋อ ครับผม
มันต้องมีช่วงเวลาปรับปรุงอีก3ปี
ครับ
อาจจะต้องรอเวลานิดหนึ่ง
อื
นะครับ
ม
พบปัญหาเรื่องดินมาบ้านเราแบบโอ้โหใช้
ใช่
ปุ๋ยเคมีหนักมาก
ใช่ครับคือตอนนี้ก็คือเราก็มีงานวิจัยกับหลายๆส่วนนะครับล่าสุดนะครับก็ได้ไปทำงานโครงการทำความร่วมมือกับวว
เออ ครับผม
นะครับ ที่จะทำในส่วนของปัจจัยการผลิตเพื่อจะส่งเสริมเกษตรกรเนี่ยให้มีรายได้ที่ดีขึ้น ทำในส่วนของชีวพันธุ์นะครับปุ๋ยชีวภาพนะครับทำยังไงเนี่ยที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีผลการผลิตที่ดีขึ้นนะครับและสามารถ
อืมครับผม อืม
หาปัจจัยการผลิตได้ง่ายนะครับอันนี้คือ
อืม
เราคิดแบบครบวงจร
ครับผม
นะครับ ปีหน้าเราก็จะมี โครงการร่วมกับทางววที่จะทำแพลนในส่วนของไอตัว ปุ๋ยชีวภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็ชีวพันธุ์นะฮะ
อืม
โอ้โห
ครับผม
เพื่อจะเป็น supply ให้เกษตรกรฮะ
แหมเราเห็นทั้งนะมันแป้งมันสำปะหลังนะเอทานอลนะเกษตรอินทรีย์นึกถึงเลยไหมเห็นตอนนี้ธีมหลายๆกิจการบอกกัญชงกัญชา
อ่า
อันนี้ถามนอกรอบเลย UBE นี่สนใจไหมมีแนวคิดไหม
มีแนวคิดไหม
ก็ในส่วนของตัว กัญชงกัญชานะครับเราก็มีทำงานวิจัยนะครับร่วมกับสวพ.4นะครับแล้วก็ทางม.อุบลนะครับที่จะทำผลิตภัณฑ์ออกมาชนิดหนึ่ง นะครับในเรื่องของไอ้ตัว
อืม
กัญชาสารสกัดจากกัญชาเนี่ยแหละครับตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนก็คือเป็นการทำงานของทีมวิจัยอยู่นะครับก็มีแนวความคิดก็คือ
อืม
ได้ศึกษาแล้วกันครับ
ได้ศึกษาเรียกว่าเราทั้งแบบต้นน้ำปลูก
นะครับกับท่าน
ครับ
นะกลางน้ำเครื่องสกัดนะ
ใช่
สามคือ product
ครับ
มีสินค้าแปรรูปเป็นของตัวเองอีก
นะเพราะเราก็มี product ของเราอยู่แล้วเนาะ UBE ก็ทำอยู่แล้ว
ฮะ
คิดว่าจะยากไหมในการศึกษาแบบดูแล้วเนี่ยความเป็นไปได้ด้วยแบบว่าจะสรุปได้สักช่วงไตรมาสไหนนะใน period ของปี65ครับ
อ๋อจริงๆก็คืออย่างงานวิจัยเนี่ยในเรื่องของไอ้ตัวกัญชาเนี่ยก็ประมาณสัก Q2 ปีหน้า
อื
ก็น่าจะได้
ม
result ออกมาว่าเป็นยังไง
อืม
นะครับ
อืม
เท่าที่ฟังดูเนี่ยตัวของอุบลเองเนี่ยเหมือนลักษณะทำวิจัยแล้วค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าผลงานเนี่ยมันก็ออกมานักลงทุนก็อยากรู้มากเลยผลงานมันจะออกมาชัดเจนออกมาเชิงพาณิชย์ขายเชิงพาณิชย์ได้อะไรยังไงได้เมื่อไหร่ครับแบบ
อ่าครับผม
ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งปีอย่างเงี้ย
ปีหน้านะครับ Q1 เนี่ย
อ่า
ตัวที่เล่าให้ฟังว่าไอ้ตัว flour
อ่า
อืม
ที่มี 30 SKU เนี่ย
ครับ
ต้นปีหน้าได้เห็นแน่นอน
อื
อ๋อ
ได้เห็นโฆษณาครับออกมาทางโฆษณาแล้วก็วางขายนะครับก็ต้องบอกว่าการที่จะออกสินค้าเนี่ย
ม
ถ้าเรามีสินค้าอยู่ 2-3 อัน
ครับ
นะครับไปวางบนเชลฟ์ไม่สะดุดตา
ไม่ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ฮะ
อืมอันนี้คือมา
ต้องบอกว่าตอนนี้
เต็ม
ใช่ฮะใช่ครับ
แน่น อืม
ก็คือต้องบอกว่าตอนนี้ทีมของทีม RD นะครับกับทางมหาลัยเนี่ยคือจริงๆเราต้องบอก เราใช้ resource ในเรื่องของงานวิจัยค่อนข้างเยอะ
อืม
ในส่วนที่เราจะเอา flour เนี่ยไปใช้งานแอปพลิเคชันยังไงบ้าง
ครับผม
มีแอปพลิเคชันที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น พรีเจล นะครับพาสต้า
อืม
นะครับ ทำแป้งพิซซ่าแป้งโดอะไรพวกนี้ครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างหลายหลายอย่างนะครับออกมาคือก็ต้องบอกว่า
อืม
ต้นปีหน้าได้เห็นวางเต็ม shelf ในส่วนของเอทานอลน่ะเราพยายามที่จะ maintain
ครับผม
นะครับ รักษายอดขายนะครับแล้วก็เพิ่มแตกลายของผลิตภัณฑ์
อ
อืม
ออกไปเพิ่มเติมนะครับแต่เราจะ
ืมครับผม
growth ไปในส่วนของทางด้านแป้งนะครับ
อืม
food future พวกนี้ฮะ
อืม
ครับ
นะเป็นที่ว่าเป็นสินค้าที่แบบว่าอันนะ value added นะมูลค่าเพิ่มตรงจุดนี้
ใช่ครับ ฮะ อ๋อ
เรามาคุยในเรื่องของสถานะทางการเงินหน่อยดีกว่า
เออนะ
ในช่วง9เดือนที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้างครับ
เออตัวเลขเป็นไงครับ
ตัวเลข9เดือนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าก็ตัวเลขก็เป็นไปตามเป้า
ครับ
ที่เราคาดหวังไว้นะครับก็คือเน็ตก็อยู่ประมาณสัก200 นะครับ
ครับผม ครับผมอืม
ตัวเลขก็มาจากทั้งเอทานอลทั้งแป้ง
อือฮึ
นะครับต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยในส่วนของแป้งเนี่ยเราโตแบบค่อนข้างก้าวกระโดด
อืม
แม้ว่าจะเจอสภาวะในส่วนของ
ครับผม
ในตัวของ ค่า freight
ครับอืมครับ
เรือที่เ
อืม
ครับ
พิ่มขึ้นนะครับต้องแบบเป็น
ครับผม
double นะครับแต่ว่าเราก็ใช้วิธีก็ช่วยลดราคานะครับให้ลูกค้า
อืม อืม
ในเรื่องของค่า freight เพื่อจะช่วยกันนะครับแต่ว่าตัวเลขก็คืออย่างปีที่แล้วนะครับเราขายแป้งได้อยู่ประมาณสัก
อืม
20,000 นะครับปีนี้ก็แป้งก็อยู่ประมาณสัก
อืม ครับ
50,000ครับตัวเลขก็เพิ่มขึ้น
อืม ครับ
อืม
นะครับ
ผม
ในส่วนของ เอทานอลนะครับสถานการณ์คือมีช่วงล็อกดาวน์อะไรต่างๆคือตัวเชื้อเพลิงก็ขายได้น้อยนะครับแต่ตัวที่มาช่วยเราคือตัวเกรดอุตสาหกรรม
อ่า อ๋อครับ
อืม
นะครับเกรดอุตสาหกรรมก็ที่เอาไปทำพวกสเปรย์ล้างมือนะครับแล้วก็
พวกเจลอะไรพวกนี้นะพูดง่าย
ใช่ฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือบริษัทเรา ก็ทำในส่วนของไอตัว 70% ของตัวเองด้วยก็มีแบรนด์ของUBON BIO
ๆโอ
อืม
นะครับก็คือเป็นสินค้าที่บอกโอ้ต้องบอกว่าเจอได้ตามตลาดนัดเลย
้ครับผม
ผมได้ยินก็คือโอ้โหสินค้าของพี่นี่ไปถึงตลาดนัดเลยนะในกรุงเทพโอ้ทำไมถึงไปได้พี่ อ๋อราคาครับ
อ๋อ
ราคาต้องบอกเราขายแกลลอน5ลิตร240 ถูกมาก
อ๋อ อ่า ทั่วคนอื่นเขาขายประมาณเท่าไหร่
ในตลาดประมาณสัก 300-400 ครับ
โอ้โ
เออ
ที่เห็นก็คือเนี่ยก็คือถ้าใครมีถูกบอกเราได้
ห
นะครับเราต้องการให้
เออ
เอาสินค้าพวกนี้ ไปสู่หมู่ผู้บริโภคในราคาที่เหมาะสม
อืม
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ดีต้องบอกว่าไอ้ ตัวสเปรย์หรือเจลพวกนี้เราใส่ทั้งอะโลเวล่านะครับนุ่มไม่เกิดการระคายเคือง
อืม
อืม
นะครับความสะอาดต้องของแอลกอฮอล์ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยเอาไปวัดแล้วเนี่ย พวกค่ามาตรฐานต่างๆต้องบอกว่าโอ้ต้องแอบบอกว่าสามารถทานได้เลย
ครับผม
อืม
สะอาดกว่าเหล้า
อืม
นะครับ
ครับ
สิ่งที่ไปวัดออกมานี่คือ result มันเป็นอย่างนั้น
อืม
นะฮะ
พี่ประสิทธิ์อย่าลืมนะว่า UBE เนี่ยเขาเข้าในตลาดหลักทรัพย์ในช่วงโควิด
อ่าใช่ครับผม
แล้วมันเจอสถานการณ์ที่ย่ำแย่ในแง่ของภาพรวมเศรษฐกิจ เรามองโอกาสกับการเปิดประเทศรอบใหม่ในปลายปีและต้นปีหน้าเนี่ยยังไงบ้างเพราะว่ายอดขายผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสได้เพิ่มมากขึ้นตรงนี้มันจะช่วยดันให้ยอดการซื้อเนี่ยมากขึ้นตามด้วยหรือเปล่ากับการเปิดประเทศ
ต้องบอกว่าอย่างการเปิดประเทศนะครับไอ้ตัว flour ก็เป็น ก็ต้องแบบเป็นอาหารเป็นขนมนะครับขนมปัง
ใช่ อืม
นะครับตัวแทนสาลีถ้ามีนักท่องเที่ยวก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือ
ครับผม
เรา contact กับทั้งโรงแรมนะครับหน่วยงานต่างไอ้ที่พวกนี้นะครับที่จะเอาไปใช้นะครับซึ่งตอนนี้ก็คือรอในส่วนของนักท่องเที่ยว
อืม อืม
นะครับแป้งเนี่ยผมมองว่าแป้งเนี่ยไปได้อีกเยอะเลย
อืม
นะครับในส่วนของแป้งนะครับในส่วนของเอทานอลก็ต้องบอกว่า
ครับผม
พอการ
ใช้รถ
คนใช้ชีวิตการใช้รถเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คือปริมาณเนี่ย
อ่า
demand เรื่องน้ำมัน
ตามยอดขาย
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยราคาน้ำมันก็สูงขึ้นด้วย
อืม
นะครับสัดส่วนของเอทานอลเนี่ยก็คงจะต้องน่าจะต้องใช้เพิ่มมากขึ้น
อืม
อืม
นะครับอีกอย่างก็คือ
ครับผม
นโยบายของรัฐบาลก็คือมีการที่จะดันให้เป็น เชื้อเพลิง เป็นเชื้อเพลิงเกรดเดียวก็น่าจะเป็น E20 นะครับ
ครับอื
demand ของเอทานอลก็คงจะสูงขึ้นนะครับเป้าปีหน้าก็ต้องบอกว่าเราเกือบจะเดินที่
ม อืม
100% เป้าผลิตของเอทานอลนี่143นะครับเกือบจะเต็ม max เลยก็คือจากนี่แหละครับได้เงินจาก
อืม IPO เนี่ยนะ
การเข้าไป IPO เนี่ยเราก็จะมาลงในส่วนของเอทานอลนิดหน่อยต้องบอกว่าเลือกเฉพาะสิ่งที่จะเกิด
อืม
efficiency และสามารถแข่งขันในตลาดได้
ครับผม
นะครับเป้าปีหน้าก็ต้องบอกของเอทานอลคือ maintain คือให้เกือบ maximize เพื่อจะลดต้นทุนต่างๆนะครับในส่วนของแป้งนะครับก็ต้องขยายตลาด
อืม ครับ
นะครับในส่วนของ flour ก็คือจะทำในประเทศ
อืม
ครับผม
คือต่างประเทศในอเมริกานี่คือต้องบอกว่าเทรนด์ในส่วนของ gluten free เนี่ยของอเมริกาเขาเริ่มมาแล้วและสุดท้ายต้องบอกว่าเนี่ยอย่างพวกอะไรนะ
โตมาก
น้ำมันพวกไอ้ trans fat อะไรต่างๆพวกนี้มันก็เริ่มจากมาจากเมืองนอกก่อน
ทานแฟตอืม ครับ
นะครับแล้วก็เข้ามาเมืองไทยผมเชื่อว่า
อืม
นี่แหละครับไม่นานมันก็คงจะเข้ามาในเมืองไทย
อืม อืม
นะครับบริษัทเราเนี่ยก็เลยเนี่ยก็มองอ๋อนี่
ครับผม
gluten free ก็งั้นเราเริ่มดันนี่เลย
อืม
นะครับ
ครับผม
ทดแทนสาลีก็ส่วนหนึ่ง
ครับอืม
นะครับ แต่ benefit ก็คือ
ครับ
ไม่แพ้
ครับ
อืม
นะครับต้องบอกว่าจริงๆอ่ะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าให้ตัวเองแพ้กลูเตนหรือเปล่า
อืม
อืม
อ๋อ
นะผมว่านักลงทุนเองท่านผู้ชมฟังเนี่ยในรายการคุยข่าวเล่าหุ้นได้รับข้อมูลของ UBE ต้องบอกเลยว่าโอ้โหรายละเอียดลึกมากๆแน่นมากนะเรียกว่าตอนนี้ราคาหุ้นของ
แน่นมากโอ้โห
UBE ก็เริ่มแบบว่าทะลุ2บาทขึ้นมาแล้วไต่หาราคาจองแล้วแหละน่าจะให้ทางพี่มีในฝากไปถึงนักลงทุนนะครับแล้วก็ผู้ถือหุ้นของ
ขยับขึ้นมาแล้ว
UBE แล้วก็คนที่เขาแบบกำลังจดจ้องหาโอกาสในการที่จะเข้ามาซื้อหุ้นที่มีพื้นฐานดี
อ่า
ครับ คือต้องบอกว่านะครับในส่วนของธุรกิจของ UBE นะครับเราเริ่มจากต้นน้ำ
ครับ
นะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราทรายไปถึงปลายน้ำด้วยนะครับต้องบอกว่าเราเนี่ย
อืม
เป็นกลุ่มบริษัทเนี่ยที่ค่อนข้างครบวงจรนะครับทำทุกอย่างให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ มีทั้งกำไรนะครับดูแลชุมชนสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับยกระดับชีวิตคุณภาพชีวิตของเกษตรกรแล้วก็ชุมชนที่อยู่ข้างเนี่ยให้ไปพร้อมๆกัน
อืม
นะครับแล้วก็ ตัวเลขเนี่ย ทางด้านรายได้เนี่ย ผมเชื่อว่าเนี่ยของเราเนี่ยมีการเติบโตขึ้นมีพัฒนาการที่ดีนะครับยังไงก็ฝากนักลงทุนเนี่ย
ครับ อืม
ให้ลองจับตาดูครับว่า
อืม
ผลการทำงานของเราจะเป็นยังไงนะครับ
อืม ครับผม
น่าสนใจมากเลย
โอ้ นะเรียกว่าเราเห็นเส้นทางการเติบโตเนาะในเชิงของรายได้นะรายได้มากำไรก็ต้องมาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วแหละพูดง่ายๆนะ
<laughs> สำหรับตัวนี้ ใช่ ยิ่งฟ้าเปิดนะเปิดประเทศด้วยรับรองว่ามาแน่นอน
ครับผมนะนี่คือ รายการคุยข่าวเล่าหุ้นนะฮะ EP
คุยข่าวเล่าหุ้น ตอนพิเศษ EP พิเศษ
นะเราถือว่าเป็นกรุ๊ปแรกๆนะที่แบบว่าได้มาเยี่ยมเยียมกิจการของ UBE
ครับ
นะได้ว่าบุกถึงถิ่นนะถึงอาณาจักรเลยตรงจุดนี้
ถือว่าน่าเสียดายนะสำหรับนักลงทุนที่ไม่เคยมีโอกาสได้มาสัมผัสในพื้นที่ในโรงงานเพราะว่านอกจากจะมีพื้นที่ในการเรียนรู้แล้วเนี่ย ยังมีสื่ออะไรต่างๆที่สามารถเรียนรู้ได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักศึกษาเองแล้วก็คนที่อยู่ในชุมชนด้วย
ครับต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่า ปีที่ก่อนช่วงโควิดแล้วกันนะครับ
ครับผม
พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพวกนิสิตนักศึกษานะครับหน่วยงานราชการนะครับที่จะดูว่ามีแนวคิดในการพัฒนาธุรกิจอย่างไรบ้างคือต้องบอกโมเดลของอุบลไบโอเนี่ย
อืม ครับ อ่า ครับ
นะครับเรา เอา 4P นะครับ Profit ก็คือต้องมีกำไรนะครับ Planet สิ่งแวดล้อม
อืม ครับผม
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ People
อืม
ทำยังไงสิ่งทั้ง3อย่างจะไปด้วยกันได้
ครับผม
อืม
นะครับมันจะเป็นการเติบโตที่มั่นคงและก็ยั่งยืนครับ
อืม แม่แกบอก 4P ส่งซิกราคาหุ้น4 บาทด้วยเด้
อ่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มากเลยครับสำหรับในการเสียสละในการมาพูดคุยกับคุยข่าวเล่าหุ้นในครั้งนี้ครับผม
ครับผมขอบคุณพี่มากครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
และอย่าลืมนะครับว่าเราจะไปบุกกับโรงงานที่ไหนบริษัทไหนอีกอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราได้ทั้งทางเพจหุ้นอินไซด์ครับ
แล้วก็ทาง ShakeHoon นะครับผมตรงจุดนี้ฝากไลค์ฝากแชร์รัวๆด้วยนะครับผม
สำหรับ EP นี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับอุบลไบโอเอทานอลครับสำหรับวันนี้
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ